คือจริงๆแล้วในสมัยคือตอนที่หลวงพ่อสร้างปราสาทใหม่ๆเนี่ย ตอนที่หลวงพ่อสร้างปราสาทใหม่ๆ มันมีคำคำหนึ่ง ของท่านพ่ออินปัด คือที่ท่านเป็นประธานในการสร้างเนี่ย ท่านบอกหลวงพ่อไว้ว่า แดงเอ้ยอย่างเงี้ย การก่อสร้างปราสาทหินในครั้งนี้เนี่ย มึงคอยดูเด้อคนจะเป็นปราสาทมากที่สุดเลย คนนี่จะเป็นปราสาทมากที่สุดเนี่ยการสร้างปราสาทนี่คอยดูนะมึงจะเห็นคนเป็นปราสาทมากที่สุด <laughs> ปรากฏขึ้นมาว่าคำพูดที่ท่านพูดเอาไว้นี่มันก็นานพอสมควรนะ หลายปีคือกันแหละเป็น10 ปีคือกันละมั้ง ปรากฏขึ้นมาว่า
มาแต่ตี 4เฮ็ดกับข้าวมา ใจหาย
ปรากฏขึ้นมาว่า
มาหลายคนอยู่ค่ะ
ใจหลวงพ่อนี่คิดคือกันนะว่า การก่อสร้างปราสาทหินนี่มันจะต้องใช้ความผูกพัน มันจะต้องใช้ความผูกพันมาก และมันจะต้องอยู่กับโครงการนี้นี่ตลอดโดยที่ว่าไม่มีการตีตัวออกห่าง สามีภรรยาครอบครัวนี่จะต้องทะเลาะวิวาทกันนะ เพราะว่ามันไม่ใช่สร้างโบสถ์สร้างวิหารธรรมดาเนี่ย มันเป็นการสร้างปราสาทคือมันต้องเอาแรงไปลงทุนเนี่ย แต่ปรากฏขึ้นมาว่า ลูกหลานที่มาช่วยสร้างจริงๆเนี่ยปรากฏขึ้นมาว่า ไม่มีใครมีปากมีเสียงเลย จนวันหนึ่งขึ้นมา การก่อสร้างปราสาทหินอันนี้เนี่ยมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา อ้าวปรากฏขึ้นมาว่าไอ้เขมรมันโวยวายเลย โวยวายขึ้นมาเลยมันหาว่าเราไปเลียนแบบมันนะเนี่ย <laughs> โอ้มันจะมาล็อบบี้บันมันจะทำเรื่องไปฟ้องร้องบางอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา มันก็ไม่ยุดไม่สางไม่เศร้าหรอกมันก็เน็บเน็บแนมแนมมาไป ที่หลวงพ่อก็มาพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าอ้าว นี่ละมั้งคนเป็นประสาทมันลักษณะอย่างนี้มาไอ้คนเป็นประสาทนี่นะ คนเป็นประสาทมันเป็นอย่างนี้นี่มั้งนี่ พอมาทุกวันนี่หลวงพ่อก็เลยเข้าใจว่าอ้าว ไอ้คนที่เป็นประสาทนี่นะจริงๆแล้วเนี่ยโอ้ที่ไหนได้มันไม่มีใครดอกคนไทยก็นิดๆหน่อยๆเอง แต่คนที่เป็นประสาทจริงๆก็คือไอ้พวกเขมรนี่เด้ โอ้โหมันเอาจริงเอาจังเลยคำตอบอันนี้นะหลวงพ่อเพิ่งมากระจ่างแจ้งก็มาปี2 ปีนี่เอง นอกนั้นหาไม่เจอเลยนะว่าเอ๊ะปู่ฤาษีท่านพูดเอาไว้ว่าแดงเอ้ยอย่างเงี้ย การสร้างปราสาทของมึงในครั้งนี้เนี่ยต่อไปมึงจะเห็นคนเป็นปราสาทมากที่สุด ไอเราก็คิดแต่เพียงว่าคนงานเราเนี่ยมันจะตีโพยตีพาย ผัวเมียมันอาจจะทะเลาะกันแยกทางกันเดินลูกจะไม่ได้เรียนถึงจบปริญญาเพราะเราไม่มีค่าแรงให้ แต่ปรากฏขึ้นมาว่าเงียบพวกเหล่านี้ไม่มีปากไม่มีเสียง มีแค่ข้าวให้กิน 2-3 เวลาแค่นั้นเนี่ยเงียบค่าแรงไม่มี ไอ้คนที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็โวยวายแล้วก็งี่เง่าแล้วก็ จะบ้าตายกันไปข้างหนึ่งคือพวกเขมร ไอ้เขมรนี่เด้ มันโวยวาย เราก็เลยมานั่งพิจารณาว่ามันโวยวายเพราะอะไรเนี่ยมันโวยวายเพราะอะไร คือมันจะมีลัดข้อคิดเนี่ยใหญ่ๆมันจะมีอยู่ข้อคิดใหญ่ๆอยู่สามข้อ คือข้อที่หนึ่ง มันจะขยายเรื่องราวและเนื้อความที่คนทั้งหลายเนี่ยให้ความสงสัยมากที่สุด อะไรที่ขึ้นชื่อว่าคนสงสัยเนี่ยในยุคโบราณเนี่ยมันจะมาสิ้นความสงสัย เพราะว่าการก่อสร้างปราสาทหินในครั้งนี้เนี่ยมันจะกินเวลาไปเนี่ยถึง3ชั่วอายุคน รุ่นแรกนี้เนี่ย เขาให้คนงานมาเนี่ย170กว่าคนรุ่น2คนงานมา500คนรุ่น3คนงานมา 1,000 คน คนงานมา 1,000 คน ฉะนั้นรูปแบบของการสร้างปราสาทหินเนี่ยมันจะทำหน้าที่การขยายเนื้อความเนี่ย อะไรที่มันเคย อะไรที่มันเคยสงสัยมานานเนี่ยมันจะเริ่มจินตนาการออกว่าโอ้ปราสาทเขาสร้างอย่างนี้นี่เองเนี่ย ในขณะเดียวกันเนี่ยการก่อสร้างปราสาทหินในครั้งนี้เนี่ยมันจะไปลดปริมาณของคำว่า อยากจะไปเห็นครั้งหนึ่งในชีวิต ในนครวัดนครธม มันจะไปยุติบทบาท เพราะว่าคนที่มีทรัพย์น้อยมีทุนน้อยและไม่มีเวลาเนี่ยเอามาดูในประเทศไทยก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดู และพอแต่ดูไปดูมาเนี่ยเราก็เลยทำการก่อสร้างถึง3ชั่วอายุคนเนี่ย มันก็จะมีความยิ่งใหญ่โตเท่าๆกัน อันนี้คือข้อที่2ส่วนข้อที่3ขึ้นชื่อว่าการก่อสร้างสมบัติมหาจักรพรรดิหรือมหาปราสาทมันจะเขย่าจิตใจของคนเนี่ยให้คิดมาก โดยที่ว่ามันคิดไปเองของมัน ข้อที่หนึ่ง เขมรเนี่ยมันจะมีความวิตกกังวลว่าใครมันเป็นคนสร้างกันเนี่ยไอ้ปราสาทหินเนี่ย แล้วมันมีงบประมาณขนาดไหนแล้วมันแน่ขนาดไหน แล้วทำไมมันอาจหาญสามารถสร้างปราสาทนครวัดนครธมได้อะ หรือว่าไอ้นี้มันเป็นใครมันกลับชาติมาเกิดหรือเปล่า มันคิดไปคิดมาคิดต่างๆมานาคิดจนประสาทจะกินตายอ่ะ เนี่ย คือลักษณะการคิดเขาเป็นอย่างนี้ และอีกประการหนึ่งก็คือ ยิ่งสร้าง มันก็ยิ่งเขาเรียกมันก็ย่อมมีเรื่องเล่า ยิ่งสร้างมันก็ยิ่งมีเรื่องเล่า ไอ้เรื่องเล่านี้เองเป็นเหตุที่ทำให้ คนทั้งหลายเนี่ยอยากจะมาเห็น ทำไมถึงว่าคนเนี่ยอยากจะมาฟังเรื่องเล่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ เขาให้เหตุผลว่าในสมัยโบราณเนี่ย ถ้าเราไปดูนครวัดเนี่ยเราจะต้องไปฟังเรื่องเล่าของ ว่า นครวัดอยู่ๆมันมาเป็นมันอยู่ๆมันมาเกิดตรงนี้ได้ยังไงมันมีเรื่องราวเล่ามายังไง ไอ้เรื่องเล่านี่เองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าคนเนี่ยเขาให้ความสนใจ และอยากจะดิ้นรนไปหาสักอยากจะดิ้นรนไปฟังสักครั้งหนึ่ง ทีนี้การก่อสร้างปราสาทหินของหลวงพ่อในยุคนี้เนี่ยมันจะใช้คนถึง3ผู้นำเขาเรียกว่า3คน รุ่นแรกคือหลวงพ่อรุ่น2คือท้าวปาจิตรุ่น3คือชัยวรมันที่7แต่ละคนนี่ก็มีเรื่องเล่าของใครของมันเลย หลวงพ่อก็ไม่ก้าวก่ายท้าวปาจิตท้าวปาจิตก็ไม่ได้ก้าวก่ายหลวงพ่อมากแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล่าของกลุ่มโพธิสัตว์ด้วยกัน ทีนี้ปราสาทหินเนี่ยเอาอย่างของหลวงพ่อสร้างอันนี้สร้างบริวารอันนี้ ของเขาเขาสร้างใหญ่กว่านี้อีกนะ เพราะว่าบริวารของเขาตั้ง500คนเนี่ยเขามีปัญญาสร้างเขาก็สร้างใหญ่กว่าเราอีก แต่ทีนี้ไอการก่อสร้างมันมาพร้อมกับเรื่องราวและเรื่องเล่านี่เองเนี่ยที่ทุกคนต้องเดินทางมา เผลอๆเขมรมันอาจจะมาก็ได้มันอยากจะมาฟังก็ได้ มันอาจจะมาฟัง มันก็อยากจะมาฟังคือกันนะ แต่ปรากฏขึ้นมาว่าการก่อสร้างปราสาทหินเนี่ยที่มันจะยิ่งใหญ่อย่างนี้เนี่ยมักจะมีเรื่องราวเขาว่ามักจะมีเรื่อง ในการท้าทายความคิด เฮ้ยอย่างเงี้ยอย่างเขมรบอกว่า พระแดงนี่กำลังจะสร้างปราสาทนครวัดนครธมแล้วไปพวกเราไปก่อกวนหน่อย ไปก่อกวนหน่อยแล้วอย่าให้มัน สร้างสำเร็จนะ ไปเรียกไอ้หมอผีมาว่าอย่างเงี้ยไอ้หมอผีมันก็มานี่หาเนี่ย ไอ้หมอผีนี่มันมาเลยเมื่อก่อนหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังนะ เมื่อก่อนหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังไอ้หมอผีเนี่ยมันไปเรียกไอ้หงพรายมานะ โอ้มันมาหลายสิบตัวนะมันมาเลยอ่ะ มันมาเลยอ่ะไอ้ เขมรนี่ไม่ใช่นะไอ้หานี่มันชอบเล่นแต่ไสยศาสตร์นี่ไอ้เนี่ย ไอ้ไสยศาสตร์ใกล้เขมรเนี่ยมันเป็นของที่ถูกกันจริงๆเลยเนี่ย ถ้าเป็นของไทยนี่เขาก็จะหาว่าผู้ปฏิบัติธรรมบอกว่างมงายอ่ะ งมงายอ่ะเป็นของที่ไร้สาระ พอแต่พูดคำว่างมงายงมงายไอ้ปราสาทเขาพระวิหารไปอยู่บ้านมันเฉยเลยอ่ะไอ้เนี่ย ไอ้เรานี่เองที่บอกว่างมงายจนกลายมาเป็นว่าไม่มีเขาเรียก ไม่มีอำนาจลึกลับพอที่จะได้ครองสมบัติ เขาเรียกว่าปราสาทหินพิมาย ของมันงมงายมันได้กำไรนะไอ้เรานี่ ผู้ดีไปผู้ดีมาขาดทุนชิบหายนะเนี่ยนี่ ขาดทุนนะ มันจะดียังไงก็อย่ามันเสียดินแดนไอ้ห่าไอ้นี่มันดีจนเสียดินแดนไปเลยมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ ฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วนี่ หลวงพ่อสร้างปราสาทหินอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าไอ้โหงพรายมันไม่มานะไอ้หมอผีนี่ มันทำพิธีนะ พอมันทำพิธีขึ้นมาปั๊บนี่ไอ้โหงพรายมันก็มาแล้วนี่มันก็เดินทางมาเลยเดินมาเลยมันมาเลยนะ มันมา แรกๆมันก็มาจาก30 คน พอมา30 คนปั๊บไอ้30 คนนี่สู้หลวงพ่อไม่ไหว <laughs> แต่มันไม่ใช่ว่าสู้หรอกมันมาเจอว่าเขาด่ามันนะ พวกเทวดาด่ามันก็เลยหนีหาย พอมาเที่ยว2เที่ยว3นี่มันใส่ไสยศาสตร์เวทมนต์นะ อีกคราวนี้มันมาเป็นฝูงเลยนะ มันมาเท่าใกล้นั่นน่ะเท่ากับปลวกน่ะ ถามว่ารังหนึ่งนี่ปลวกมันมาเท่าไรปลวกนี่มันมาเป็นล้านๆตัวนะ ไอ้โหงพรายนี่มันมาเป็นล้านๆตัวเช่นเดียวกัน จักไม่รู้ว่ามันไปจับโหงพรายมาจากไหนมันมากมายมหาศาลขนาดนี้ ไอ้โหงพรายที่รับใช้มันนี่ก็แสดงว่าไอ้พวกนี้อดอยาก ทำไม เพราะว่ารู้สึกว่ามันใช้ง่ายซะเหลือเกิน <laughs> ไอ้พวกนี้อดอยากไอ้พวกนี้ไอ้พวกจันทาน เขาก็ให้มันกินไก่กินเครื่องเส้นไหว้ประมาณสัก 4-5 ถาดมันก็มาแล้ว ไอ้พวกนี้ค่าตัวต่ำค่าตัวกระจอก เวลามันมาขึ้นมาหนุ่มมันก็ไปนู่นเลยมันก็ไป เวลามันมามันก็ไปคลุมไอ้นั่นนะไปคลุมช่างของหลวงพ่อเนี่ยโมโหฉุนเฉียวนะ มันก็ไปคลุม ปรากฏขึ้นมาว่าวันนั้นหลวงพ่อก็เดินมา หลวงพ่อก็ไปเห็นไอ้หงพรายนี่ตัวมันใหญ่มันยืนอยู่ พอมันยืนอยู่ขึ้นมาปั๊บนี่พอมาเห็นหลวงพ่อปั๊บมันจะลบนะมันจะลบเข้าไปในปราสาทนะ มันลบเข้าไป มันก็ทำหน้าตาทำแบบนะมันก็คอยมองมาทีละทีอ่ะ มันบอกว่าเอ แต่ทีนี้หลวงพ่อนี่พยายามจะหลวงพ่อแค้นใกล้หงพรายนะ แค้นแต่ไม่มีวิชาไปกระทืบมันหรอก แต่หลวงพ่อต้องการอยากจะเอาคำพูดของมันเอานิสัยของมันเนี่ยมาพูดผ่านไมค์ให้ญาติโยมเขาได้รู้ หลวงพ่อบ่อยหงพราย มึงจะดำดินเนี่ยมึงหนีสายตาข้าไม่ได้หรอกนะเว้ย มึงจะดำดินไปถึงพระแม่ธรณีนะข้าก็มองเห็นเองนะ อีกคราวนี้แหละข้าจะเอาเองมาประจานอยู่ในโลกมนุษย์ให้หมดเลย ถ้ามึงไปเจอพระองค์อื่นเนี่ยพระองค์อื่นไม่กล้าไปประจานมึงมาแต่ถ้ามึงมาเจอพระแดงเนี่ยแม้แต่ขี้ของมึงเนี่ยข้าจะประจานให้มันเละไปเลยแหละ ว่าค่าตัวมึงเท่าไรหน้าตามึงแบบไหน และมึงไปตกพระหลุมพรางหมอผีแบบไหน ทำไมมึงเนี่ยเป็นหัวหน้าหงพรายแต่มึงน่ะกลับอยู่ใต้อำนาจหมอผี มึงตัวมึงเองเนี่ยมึงมีจุดอ่อนตรงไหน หลวงพ่อจะพระแดงนี่จะอาจจะมาบรรยาย จะบรรยายชีวิตของมึงให้หมดเลย ศักดิ์ศรีของมึงเนี่ยจะโดนฆ่าไปประจานให้มันเละต่อจากนี้เนี่ยนะ ถ้ามาเจอถ้าคนมาเที่ยววัดข้าคนก็จะมาถามข้าว่าแล้วไอ้หงพรายนี่มันไปเกาะปราสาทอยู่อีป่าไหนเนี่ยแล้วข้าจะได้บอกตำแหน่งเอาไว้ คือไอ้หงพรายเนี่ยมันกลัวที่สุดคือกลัวคนไปเห็นมันแล้วประจานมัน แต่ว่าพระองค์อื่นเนี่ยเขาไม่กล้าไปประจานนะเพราะว่าเขาจะกลัว เขากลัวว่า จะมีภิกษุไปจะมีครูบาอาจารย์ไปดูถูกว่างมงายบ้างอวดอุตริมนุสธรรมบ้าง เขาจะกลัวนะ